สิ้นแล้วสมโพธิแสงเดือนฉาย ตำนานผู้สร้างหนังซุปเปอร์ฮีโร่ไทย เสียชีวิตด้วยวัย แปดสิบ ปี Viewfinder Breaking News มีข่าวเศร้าขึ้นในวงการบันเทิงไทยนะครับ เมื่อคุณสมโพธิแสงเดือนฉาย ผู้สร้างภาพยนตร์แนวไซไฟแฟนตาซี รวมถึงภาพยนตร์แนวซุปเปอร์ฮีโร่ที่มีส่วนในการผลิตผลงานระดับตำนานเอาไว้ให้กับวงการภาพยนตร์มากมาย เสียชีวิตลงแล้วในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยวัย แปดสิบ ปีครับ โดยตามรายงานข่าวของเพจ Power Up Magazine นะครับ ได้รายงานข่าวเศร้าว่าคุณสมโพธิเสียชีวิตด้วยวัย แปดสิบ ปีครับ ถือว่าเป็นการปิดตำนานผู้สร้างภาพยนตร์ไทยที่เน้นเทคนิคพิเศษ รวมทั้งแนวซูเปอร์ฮีโร่ที่ได้รับอิทธิพลมาจากญี่ปุ่นครับ และเป็นผู้ที่ทำการดัดแปลงเทคโนโลยีในการทำหนังณเวลานั้นนะครับ เข้ากับนิทานพื้นบ้านตำนานของไทยครับ คุณสมโพธิแสงเดือนฉายเกิดที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เป็นบุตรชายชาวจีนพ้นทะเลมาจากมณฑลกวางตุ้งครับ เจ้าตัวเนี่ยเข้าเรียนรู้การสร้างภาพยนตร์จากการไปเป็นลูกจ้างร้านถ่ายรูปก่อนครับ หลังจากนั้นคุณสมโพธิก็มีโอกาสได้ไปศึกษาต่อด้านเทคนิคพิเศษทางด้านภาพยนตร์ที่ญี่ปุ่นประมาณ สอง ปีครับ ในบริษัทโตโฮโปรดักชั่นจำกัดครับ ในฐานะของเด็กฝึกงานครับ และตรงนั้นนั่นแหละครับที่คุณสมโพธิได้พบกับตำนานของวงการภาพยนตร์ญี่ปุ่นอย่างเอจิซึโบระยะครับ จนเมื่อครั้งคุณสมโพธิกลับมาที่เมืองไทยนะครับ ก็ได้ผันตัวมาเป็นผู้สร้างภาพยนตร์ครับ ทั้งทำงานทางด้านการกำกับ รวมไปถึงการอำนวยการสร้าง หนังของแกส่วนใหญ่จะเน้นเทคนิคพิเศษครับ แล้วก็มีผลงานออกมาหลายต่อหลายเรื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นชาละวัน ท่าเตียน เป็นหนังที่หยิบเอาเรื่องราวพื้นบ้านของไทย มานำเสนอด้วยเทคโนโลยีภาพยนตร์สมัยใหม่ณเวลานั้นครับ ตามมาด้วยการสร้างปรากฏการณ์ด้วยการซื้อลิขสิทธิ์ตัวละครจากต่างประเทศนำมาผลิตเป็นภาพยนตร์ที่ผสมความเป็นไทยเข้าไปครับ ทั้งยักษ์วัดแจ้งพบจัมโบ้เอ และหนุมานพบเจ็ดยอดมนุษย์ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ตัวคุณสมโพธิแสงเดือนฉายเองยังเคยได้สร้างงานแนวซูเปอร์ฮีโร่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยอดมนุษย์คอมพิวเตอร์ รวมไปถึงหนังมหันตภัยอย่างแผ่นดินวิปโยคเอาไว้ด้วยครับ รวมทั้งสร้างหนังจากวรรณคดีที่มีทั้งกากีไกรทองพระรถเมรี โดยเจ้าตัวเองนะครับได้มีผลงานภาพยนตร์เรื่องกิ้งก่ากายสิทธิ์เป็นผลงานเรื่องสุดท้ายครับ อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงระยะเวลาหลังๆเนี่ยชื่อของคุณสมโพธิแสงเดือนฉาย มักจะปรากฏเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับข้อพิพาทในสิทธิ์ตัวละครอุลตร้าแมนกับซูเปอร์ยาโปรดักชั่นจำกัดจากประเทศญี่ปุ่นครับโดยมีการฟ้องร้องกันอย่างยาวนานในศาลของหลายๆประเทศครับซึ่งผลล่าสุดนะครับศาลอุทธรณ์ของภาคเก้าสหรัฐอเมริกาได้ยืนยันตามคำสั่งของศาลแขวงแคลิฟอร์เนียครับนั่นก็คือสิทธิ์ทั้งหมดของอุลตร้าแมนเป็นสิทธิ์ของซูเปอร์ยาโปรดักชั่นจำกัดครับ แต่ไม่ว่าผลคำตัดสินจะออกมาอย่างไรก็ตามนะครับสิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับก็คือสำหรับวงการภาพยนตร์ไทยแล้วชื่อของสมโพธิแสงเดือนฉายก็ยังคงเป็นตำนานของวงการภาพยนตร์ไทยอยู่ดีครับ